ชุด prop ได้นะคะ วันนี้ทุบค่ะโรยเกลือนิดหน่อย สีเหลืองทองสวยแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำหมูทอดทงคัตสึกันค่ะ ชุด prop ได้นะคะ วันนี้อ่าเรามาแนะนำวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะ
Okay.
มีหมูเราใช้หมูสันนอกนะคะ เอามาหั่นเป็นชิ้น แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ เกล็ดขนมปัง ไข่ไก่นะคะ เกลือพริกไทยนะคะ ซอสทงคัตสึค่ะ เรามาเริ่มทำหมูทงคัตสึของเรากันเลยนะคะ เรามาเริ่มตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ ใส่น้ำมันท่วมๆเลยนะคะ ระหว่างรอน้ำมันร้อนเราก็มาทุบค่ะ ให้หมูมันนุ่มขึ้น ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โรยเกลือนิดหน่อยพริกไทย เพิ่มรสชาติ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาชุบแป้งนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ เคาะแป้งออกหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะชุบไข่ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็มาชุบเกล็ดขนมปังค่ะ กดนิดนึงให้มันเกล็ดขนมปังนะคะ ติดหมู เสร็จแล้วเราไปทอดนะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะ ง่ายๆเลยเนี่ยทำเด็กๆชอบด้วย หมูทอดทงคัตสึเราก็สุกแล้วนะคะ นี่เราก็ยกมานี่เลย สะเด็ดน้ำมัน สีเหลืองกรอบดูนะคะ สีเหลืองทองสวยแล้ว อ่า เรามาสะเด็ดน้ำมันนิดนึงค่ะ มาพักสะเด็ดน้ำมันบนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหั่นและจัดจานกันค่ะ อ่า เราหมูทอดเราเสร็จแล้วเรามาหั่นกันเลยนะคะ นี่ หั่นชิ้นพอดีคำนะคะ นี่กรอบๆเลยค่ะ สุกกำลังพอดีเลยนะคะ เสร็จเรามาตักใส่เบนโตะเลยค่ะ ผักกะหล่ำปีหั่นแล้วก็มีข้าวสวย แล้วก็มีมะเขือเทศเชอรี่นะคะ ได้ยินเสียงกรอบไหมคะปุ๊บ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 เลย จานให้สวยงาม เสร็จแล้วเราก็ราดซอสทงคัตสึของเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ หมูทอดทงคัตสึของเรา